ลู่วิ่งไฟฟ้า Supreme Fitness รุ่น D สองร้อย อีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคแรงคุณภาพ Quality ยู เอส เอ ให้กำลังมอเตอร์สูงถึง สามจุดศูนย์ แรงม้า มอเตอร์ ดี ซี ให้เสียงเงียบเบา มีขนาดสายพาน สี่สิบสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตร ปรับความชันได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมระบบรองรับแรงกระแทกหลายชั้น ด้วยระบบ support ด้วยยาง Elastex ที่จัดวางไว้ทั่วทุกจุดใต้พื้นที่วิ่ง และไม่ว่าคุณจะวิ่งอยู่โซนไหนของสายพาน ก็สามารถช่วย save ข้อเข่า ข้อเท้าได้อย่างนุ่มนวล มีระบบ Safety Key หยุดฉุกเฉิน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ มีการออกแบบหน้าจอที่สวยงามลงตัว ใช้งานง่าย พร้อมปุ่มอำนวยความสะดวกอีกมากมาย สามารถทำความเร็ว เริ่มต้นที่ หนึ่งถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีโช้คอัพคู่หน้าเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ใช้งาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับแอปพลิเคชัน สั่งการจากมือถือได้ทั้ง iOS และ Android มีลำโพงคู่หน้า เอ็ม พี สาม ยู เอส บี รองรับน้ำหนักผู้เล่นสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม มีขนาดตัวเครื่องที่ เจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยหกสิบหกคูณหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร สามารถเก็บได้อย่างง่ายดาย สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Muscle Sport ใกล้บ้านท่าน